หลวงพ่อจะบอกแลนด์มาร์คที่สำคัญไว้นะ แลนด์มาร์คที่สำคัญก่อนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตจะเกิดปัญญาชนิดหนึ่งเรียกว่าสังขารุเบกขาญาณ สังขารุเบกขาญาณญาณแปลว่าปัญญา มีปัญญาที่จะเป็นอุเบกขาเป็นกลางต่อสังขารอะไรที่เรียกว่าสังขารความปรุงแต่งทั้งปวงเรียกว่าสังขาร ร่างกายก็เป็นสังขารนะความสุขความทุกข์ก็เป็นสังขารความโลภความโกรธความหลงก็เป็นสังขาร อะไรๆก็เป็นสังขารในขันธ์ห้านี้แหละคือตัวสังขารทั้งหมด ถ้าเราค่อยๆฝึกตามดูไปเรื่อยมีสติตามดูไปเราจะเห็นเลยร่างกายที่หายใจออกก็อยู่ชั่วคราวร่างกายที่หายใจเข้าก็อยู่ชั่วคราวความสุขก็อยู่ชั่วคราวความทุกข์ก็อยู่ชั่วคราวจิตที่เฉยๆก็ชั่วคราวมีใครไม่สุขชั่วคราวไหมมีไหมสุขถาวรมีไหมไม่มีหรอกนะใครทุกข์ถาวรมีไหมใครทุกข์ถาวรไม่มี นี่เรามีสติตามดูความเปลี่ยนแปลงของจิตไปนะเราจะเห็นเลยสุขก็ชั่วคราวนะทุกข์ก็ชั่วคราวโลภโกรธหลงก็ชั่วคราวดูไปเรื่อยนะในที่สุดปัญญามันเกิดมันรู้ว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวพอเมื่อไรจิตมันเห็นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวเนี่ยจิตมันจะเริ่มเข้าไปสู่ความเป็นกลางด้วยปัญญาละ เป็นกลางเนี่ยเกิดได้หลายแบบเป็นกลางอันแรกเกิดด้วยการกดข่มไว้นะเช่นถูกเขาด่าก็กัดฟัน ไม่โกรธมันไม่โกรธมันนะบอกเป็นกลางข่มเอาไว้นะเป็นกลางอีกอันหนึ่งเป็นกลางด้วยมีสติเป็นกลางอีกอย่างหนึ่งเป็นกลางด้วยปัญญาเป็นกลางแบบมีสติก็คือเช่นเราขับรถอยู่คนมันปาดหน้าใจเราโมโหขึ้นมา เราเห็นเลยใจมันโมโหพอเราเป็นนักปฏิบัติเนี่ยเราเห็นว่าใจโมโหขึ้นมาไม่ดีเนี่ยคุณแม่บอกให้เมตตาโมโหไม่ดีใช่ไหม เราก็รีบไปรู้ทันใจที่ไม่ชอบความโกรธเกิดขึ้นแล้วใจเกิดยินร้ายไม่ชอบความโกรธเนี่ยหรือความกุศลเกิดขึ้นใจเราหลงยินดีเราไม่รู้ว่ายินดีอย่างนี้จิตไม่เป็นกลางถ้าจิตยินดีเรารู้ทันจิตยินร้ายเรารู้ทันนะมันจะเป็นกลางด้วยสติ แต่ถ้าเป็นกลางด้วยปัญญาตัวนี้สำคัญมากเลยก่อนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญานะมันจะเห็นเลยความสุขก็ชั่วคราวความทุกข์ก็ชั่วคราวกุศลก็ชั่วคราวนะโลภโกรธหลงอะไรต่ออะไรก็ชั่วคราวฟุ้งซ่านก็ชั่วคราวหดหู่ก็ชั่วคราวทุกอย่างชั่วคราวหมดเลย ถ้าเมื่อไหร่จิตเห็นว่าทุกอย่างมันเป็นของชั่วคราวเนี่ยจิตมันจะเป็นกลางด้วยปัญญาขึ้นมา ความสุขเกิดขึ้นมันไม่หลงระเริงแล้วเพราะมันรู้ว่าชั่วคราวความทุกข์เกิดขึ้นมันไม่ทุรนทุรายเพราะมันรู้ว่าชั่วคราว ดีใจเสียใจสมหวังผิดหวังมันไม่หลงระเริงเลยนะไม่เสียอกเสียใจเลยเพราะมันรู้ว่าชั่วคราวเห็นไหมพอมันเห็นว่าทุกอย่างเป็นของชั่วคราวเนี่ยใจจะหมดความดิ้นรน นี่เรียกว่าเป็นกลางด้วยปัญญา ก่อนที่จะเกิดอริยมรรคเนี่ยจิตจะเป็นกลางด้วยปัญญา ก่อนที่จิตจะเป็นกลางด้วยปัญญาเนี่ยเราต้องหัดเจริญสติตามดูความเปลี่ยนแปลงของกายของใจเรื่อยไปจนปัญญามันเกิดว่าทุกอย่างชั่วคราวสุขทุกข์ดีชั่วชั่วคราวหายใจออกหายใจเข้าชั่วคราวยืนก็ชั่วคราวเดินก็ชั่วคราวนั่งนอนชั่วคราว ดูไปเรื่อยๆนะมีแต่ของชั่วคราวไปหมดเลย มาเสถียรก็มาชั่วคราวใช่ไหมเดี๋ยวก็ไปแล้ว ทุกอย่างชั่วคราวนะดูไปทุกสิ่งในชีวิตเราถ้าเห็นว่าทุกอย่างชั่วคราวเนี่ยต่อไปไม่ว่าอะไรเกิดขึ้นจิตจะเป็นกลาง จิตที่เป็นกลางแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นจิตจะหมดความดิ้นรน จิตที่ไม่เป็นกลางนะมันจะดิ้นรนไม่เลิกพวกเรารู้สึกไหมอย่างจิตใจเราไม่มีความสุขเราอยากให้มีความสุขเนี่ยเราเกลียดความทุกข์จิตที่เกลียดความทุกข์ก็ดิ้นรนนะดิ้นว่าทำยังไงจะมีความสุข หรือจิตมันดิ้นรนหาความสุขจิตดิ้นรนหนีความทุกข์การที่จิตต้องดิ้นรนอยู่ตลอดเวลานั้นนะ คือตัวทุกข์เลยจิตจะมีแต่ความทุกข์ล้วนๆเลยสร้างภพสร้างชาติสร้างความปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาพวกเราเห็นไหมในใจของเรามีความอยากเกิดตลอดเวลาไปหัดดูนะเราจะเห็นในใจเรามีความอยากตลอดเวลาเดี๋ยวอยากดูเดี๋ยวอยากฟังเดี๋ยวอยากคิด เดี๋ยวอยากหนีไปที่อื่นนะอย่างตอนนี้แดดร้อนอยากหนีละนะถอยได้นะถอยไปถอยไปอยู่ข้างหลังนะถอยได้นะ แบ่งแบ่งกันนะแบ่งแบ่ง หรือจะเอาเสื่อขึ้นคลุมก็ไม่ว่านะ สังเกตไหมตอนหัวเราะเมื่อกี้ ใจฟุ้งซ่านดูออกไหม ลืมตัวเองเนี่ยฝึกนะฝึกรู้อย่างนี้แหละ ดูไปเรื่อยนะ ถึงจุดหนึ่งที่ปัญญามันพอเนี่ยจิตมันจะรวม รวมเข้าอัปปนาสมาธิรวมของมันเองนะ มันจะเห็นสภาวะธรรมเนี่ยเกิดดับอยู่สองสามขณะ แล้วถัดจากนั้นอริยมรรคก็จะเกิดขึ้นจะล้างกิเลสอริยมรรคเวลาล้างกิเลสนะจะไม่เหมือนการล้างกิเลสด้วยสติด้วยสมาธิด้วยศีลด้วยการข่มไว้นะ อริยมรรคเวลาล้างกิเลสล้างตัวไหนแล้วก็ล้างเลยไม่ต้องล้างอีกแล้วล้างทีเดียวสะอาดหมดจดไม่เกิดขึ้นอีกแล้ว งั้นเราค่อยๆฝึกนะวันหนึ่งเราได้เป็นพระอริยะ อย่าวาดภาพว่าพระอริยะยากเกินไปอย่าวาดภาพว่าพระอริยะอยู่ไกลบารมีเราน้อยมัวแต่คิดว่าบารมีน้อยไม่ภาวนามันก็น้อยไปทุกชาตินั่นแหละนะงั้นถึงบารมีน้อยก็ขยันภาวนานะหายใจไปรู้สึกตัวไปหายใจไปรู้สึกตัวไปนะนี่เบื้องต้นให้มีสติคือรู้สึกตัวไปเรื่อยอย่าให้ลืมตัวเอง ต่อไปก็หายใจไปเห็นร่างกายที่หายใจอยู่ไม่ใช่เราเห็นจิตใจมันทำงานได้เองนะนี่ขั้นเดินปัญญานะง่ายๆแค่นี้แหละลองไปทำดู